สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยระเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว ตอนนี้เราลัดป่าลัดดงมา อีกประมาณ สองกิโลหรือสามกิโลนะครับ จะถึงบ้านงานนะครับ ยาวเป็นตะเบิงนะครับ ส่งตำแหน่งมาให้ โอ้คือมีแต่ป่าแต่ดงเถอะเนาะ โอ้บ้านโนนน้อยนะ บ่นะพี่น้อง มันแมนบ่ล่ะนี่ เราจะไปโรงเรียนบ้านระเวียงนะ อำเภอโนนนารายณ์นะครับ จังหวัด สุรินทร์ ใกล้ คือมีแต่ป่าแต่ดงแท้เนาะ ลูกสาวบ่ทันตื่นพี่น้องมาซักผ้าแล้วก็เลยออกมาก่อน ยีหลานะสิตื่นประมาณ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ก็เลยออกมาก่อนนะครับ นี่เข้าเขตอบตระเวียงแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรทำกินข้าวเสร็จแล้วก็ มาปั่นผ้าที่ปั๊มแล้วก็ออกมานะครับพี่น้องครับ การใช้เป็นคนที่อยู่ซื่อๆบ่ได้นะครับ ต้องหาอะไรทำนะครับ เพราะว่า อยู่ซื่อๆบ่เป็นบอกง่ายๆ มันต้องมีอะไรทำนะครับ ถามว่าวงมันก็แต่ถ่ายคลิปก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ถ้าอยู่บ้านเฉยๆขออยู่บ่เป็นหรอกพี่น้อง คนมักย่าง ในย่างก็คือ ถ้าถ้ายิ่งถ้ายิ่งไม่ทำเลยยิ่งยิ่งปวดแข้งปวดขา คันได้เฮ็ดแล้วก็เออมึงแบบว่ายืดเส้นยืดสายนะเฒ่ามากก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เอา เว้าจะจี้โจยกันไปนะครับ โอ้ ภาวนาฟ้าฝนให้เป็นใจนะครับ วันนี้อย่าตกเด้อ มื้ออื่นยังตกนะครับ แต่ว่าฟ้าแจ้งอยู่พี่น้องบ่ค่อยมีเมฆปานใด นี่ครับ เรามาถึงงานแล้วครับ หมู่บ้านใหญ่อยู่นะนี่ โอ้เป็นให้พักวัด อ๋อ นี่ไงวัด วัดอยู่นี่ แต่ว่างานเราอยู่ไหน โอ้ พี่น้องครับ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ เห็นไฟแล้ว เห็นไฟแล้ว โรงเรียนบ้านระเวียงนี่ เอา แม่นเฮาเลยล่ะติ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้ นี่ไง เอา พี่ยาว คือส่งให้ข่อยมาพี่พี่ยาว
เลี้ยวซ้าย แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอ้ ต้องกลับรถนะเนี่ย เดี๋ยวกลับรถก่อนพี่น้อง คอยเลยพี่น้องมันอีซีเลียม พาเลยอีผากเนี่ยเนาะ นี่ละมั้งในโรงเรียนนี่ โอ้โหโอ้โห โรงเรียนบ้านระเวียงนะครับ โรงเรียนก็เป็นสิ มีปูสาดแล้วก็ สาดเต็มแล้ว ปาด สาดสาดสาด ห้าแดกดากเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
มาหอดแต่เช้าเด้อเนาะ
อัน
พักอยู่ไสค่ะ
อุ๋งอิ๋งบ่ทันตื่น
พักอยู่ไส
ฮะ
พักอยู่ไส
ผมอยู่บ้านลูกสาวเมื่อคืนนี่
แสดงว่านอนในรถแม่นบ่
โอ้ สุดยอด ปาดพี่น้อง เอาเอาแม่เอาแม่ โอ้พี่น้อง วุ่นวายแล้วครับหน้าเวที ใกล้ตู้ตัวมันจังมวน ใกล้ตู้ตัวมันจังมวน ใกล้ตู้ตัวมันจังมวนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณมาหอด ฮะ สู่เขาเมติงสู่เขา โอ้ยอย่ามาสู่กันต่อเฮ้า โอ้สาดอากาศดีเด้อวันนี้อากาศดี ปูปูปูผ้าปู สิมีหม่องนั่งบ่ล่ะมื้อแลง โอ้บัตรจักบาทครับมื้อแลง ร้อยยี่สิบเนาะเออเอา มวนๆเลย
เอาทางนี้นะเขาเลย ทางนี้มัน
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย พันโล่งบ่ ห้าแดกดากพันโล่ง ห้าแดกดากพันโล่งคือเฮ็ดดีแท้ สอดแจ้งเด้อมื้อแลงสอดแจ้งเด้อ
สอดแจงอยู่แล้ว
ผู้ใดบ่เต้นแสดงว่าญาติผัวเด้อมื้อแลง
โอ้ยขอประหยัดหัว
เออ มีแต่ผัวญาติข่อยแม่นบ่ มีแต่ผัวญาติข่อยแม่นบ่เออ
มีผัวมาคุ้มดอก
เออ
ผัวคอยบ่คุ้ม
เออ
ผัวคอยจะไปอยู่วัด
<laughs> วัดไหนวัดไรคิงบ่ <laughs> โอ้แดดแดดแดดเอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ วันละร้อยยี่สิบนะครับวันนี้ พี่อ้วน คิดข่าวไปเนาะพี่อ้วน งวดนี้ซื้อเลยเจ็ดเก้าสอง
ทีเด็ดบ่
ที่เด็ดเลย
ครับผม
เก้าเจ็ดเก้าสองมาแน่นอน
ครับ
เพราะว่าหวยสัญจรมันมีเก่า
อืมอืม
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม